โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะนะครับ พาไปดู Isuzu D-Max Spark 2022 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 3.0S ด้วย มีการเสริมคอกนะครับ เสริมแหนบ เสริมเพลาลอย เสริมโช้คอัพนะครับ พร้อมวิ่งงานแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของเซลล์ท่านไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันนะครับ รถก็จอดอยู่ข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกับพี่โนบิตะนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่โนบิตะไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ Isuzu Spark 2022 3.0S นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ สีเมทัลลิกนะครับ 602,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาเนาะ นะครับ ก็รุ่นนี้นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ แต่วันนี้พามาดู มีการเสริมอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เขาจะส่งมอบออกไปนะครับ รถนี้นะครับพร้อมวิ่งงานแล้วนะครับ พร้อมเอาไปขนพืชผักผลไม้ต่างๆได้แล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับก็มีการเสริมคอกนะครับ เสริมคอก นะครับ คอกเหล็กนะครับคอกเหล็ก นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมี คิ้วกันสาดนะครับ คิ้วกันสาด เนี่ย นะครับ ตัว จานรองมือเปิดประตูนะครับ สี เคปล่านะครับ เนี่ย พร้อมโลโก้ D-Max นะครับ มีการถอดยางหลังออกนะครับ เนี่ยครับ ยางหลังที่ถูกถอดออก แล้วก็มีการเสริมเพลาลอยด้วยนะครับ นะครับ เสริมเพลาลอย ครับ พร้อมกับโช้คอัพนะครับโช้คอัพที่เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับอ่านดูก่อน ของ อาบาด้านะครับ Extreme นะครับ แหนบนะครับแหนบหลังจากเดิมนะครับ ก็จะเป็น แหนบหลายแผ่นนะครับเนี่ย เสริมแหนบ ด้านหลังด้วยนะครับ เพื่อให้บรรทุกสิ่งของได้หนักขึ้นนะครับ ยางด้านหลังนะครับ ยางด้านหลัง เบอร์ยางของเขานะครับ เบอร์ยางนะครับเดี๋ยวขอหาก่อนเนาะ เบอร์ 25575 R15 นะครับ พร้อม ล้อตัวนี้นะครับล้อตัวนี้สีน้ำตาลนะครับ มีฝาครอบ น็อตล้อตรงนี้สีไทเทนะครับ ตัวน็อตล้อสีไทเท นะครับ กระบะท้ายนะครับตรงนี้ก็มีการเสริม เหล็กกันกระแทกด้วยนะครับ ฝาเดิมเป็นตัวนี้นะครับ ติดตั้งโดยบริษัท นินเจริญการช่างนะครับ มีกันชนท้ายติดตั้งเสริมมาให้แล้วนะครับ พร้อมวิ่งงานแล้วนะครับ เดี๋ยวราคาของชุดคอกต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่โนบิตะจะแปะไว้ ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ